สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สภาพ ท้องทะเลวันนี้มีคลื่น ค่อนข้างแรงนะประมาณ หนึ่งถึงสองเมตรนะนะ เรือก็โยกนิดหน่อยนะ ข้างหน้าเรามีพายุไซโคลนนะชื่อว่าเฟอร์นันนะ มุ่งหน้าไปก่อนเราละ ก็ คงจะสลายตัวในไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยแต่เราก็ยังเจอ ผลกระทบอยู่นิดหน่อยนะสภาพคลื่นวันนี้ เราตามคลื่นนะ งานวันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะวันนี้ ซ่อมผ้าเบรก mooring winch ท้ายนะ เออต่อจากเมื่อวานนี่นะ ส่วนแผนก Decking Department ก็ ทำการเปลี่ยนลวดนะลวดเอาแล้ว วันก่อนนั้นเปลี่ยนเครนสี่วันนี้จะไปเปลี่ยน เครนหนึ่งเลย สภาพก็น่าจะแตกนะ หรือว่าก็ครบดิวอายุนะ ส่วนแผนกห้องเครื่องเราก็ยังซ่อม hydraulic cylinder อยู่ยังไม่เสร็จเลย เกือบอาทิตย์แล้ว มันมีข้อจำกัดเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือไม่ เราก็ใช้ตามที่มีก็บางทีมันอยู่เรือมันหาไม่ได้นะเครื่องมือบางอย่างนะ ต้องมาดัดแปลงต้องมา modify กันนะครับ งานเราก็ เดินไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะ เปลี่ยนลวดเครนกันนะ ลวด cargo ครับลวด fighting นะ มีอายุการใช้งานสองปี หรือแล้วแต่สภาพครับ ถ้าตรวจเช็คว่ามีการแตกหรือ ยืดก็ทำการเปลี่ยนเลยเพื่อความปลอดภัยนะ เปลี่ยนไปสองเครนแล้ว เนี่ยปากเรือเขาน่าจะเสร็จแล้ว นะเก็บฮุกเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว อากาศเริ่มเย็นมาหน่อยแล้ว มหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือนะ งาน แผนกช่างก็ วันนี้ก็ ทำต่อละ ซ่อมไฮดรอลิก cylinder นะเกือบอาทิตย์แล้ว ตัดเรื่องหน่อยนะ มันออกไม่ได้แล้วต้องตัดนะเนี่ย ตัดแล้วก็เชื่อมใหม่นะ ใช้ไรกว่าเดิมนะ ค่อนข้างจะใหญ่นะนี่ ไฮดรอลิก cylinder แต่ตรงนี้มันแตกฮะเลยเปลี่ยนบอลตาเหลือกนี่นะ ตรงนี้จะได้ถอด สูบออกมาเปลี่ยน ซีลนะ ต้นซีล ปลาบินครับเนี่ยฮะ เนี่ย ตัวค่อนข้างใหญ่นะ ต้องจะบินโฉบขึ้นมาบน deck นะ <laughs> เป็นอาหาร นกอาหารปลาไปครับเนี่ยฮะ ไม่ใช่ต่ำๆนะก็บินเหินเรือเราก็ freeboard ก็ประมาณ สองสามเมตรนะบินขึ้นมาบนเรือได้อะ <laughs> ปลาบิน ที่ยี่สิบแปดนะสิงหาคมนะ คลื่นวันนี้คลื่นหัวแตกก็คลื่น พอแปะพอแปะนะค่อนข้างจะมี ความสูงอยู่สักหน่อยหนึ่งนะประมาณเมตรหนึ่งสองเมตรนะคลื่นวันนี้นะ งาน บนเด็กเราก็มีซ่อมฮะ ซ่อมไฮดรอลิกฝาระวางแล้วก็นี่ ฝ่ายปากเรือเขาก็ปั่นสนิมให้เหลืออยู่ภาคหัวนิดนึงนะ อ่าอันนี้ เหลืออีก เวลาอีกแปดวันนะก่อนจะถึงอาวิเลส สเปนนะฮะนะแล้วก็อัปเดต อัปเกรด machinery เข้าไปเรื่อยๆ เผื่อมีเจ้าหน้าที่จากปารีส เอ็ม โอ ยู ขึ้นมา inspect บนเรือเรานะ ต้อนรับเจ้าหน้าที่เองดีกันเนี่ยสภาพคลื่นวันนี้นะ เลื่อนเวลาเมื่อคืนนี้ก็เลื่อนเวลา เดินหน้าหนึ่งชั่วโมงนะบาง <laughs> บางคนไม่รู้ก็ตื่นสายกันอยู่อ่า อ่า นี่ เชื่อม ลงหิ้ง ของไฮดรอลิก cylinder เนี่ยนะที่ตัดออกมาเนี่ย แล้วก็จะเปลี่ยน ซีลิงของ ขอบกระบอกไฮดรอลิกนี่นะ ของใหญ่ครับวันนี้เป็นของใหญ่ นะงานวันนี้ ปั่นสนิม ขาดก็ถึงนะ สวยงาม
มันจะหนักไหม
นะครับลมอัดลงมา
มันจะหนักไหมแต่มันจะจับไหมที่ กัน ไม่นานจะ จับไหม
เอาออกอีกได้ไหมอัดออกสักหน่อย ให้มันเลยมาถึงนี่ น้องผมนะ ผ้าเชื่อม พื้นราบ ต้องนอนราบไปกับพื้นเลยนะ <laughs> ค่อนข้างจะ จำกัดนะครับพื้นที่นะ
เราไม่ดีตั้งนานเต็มเนี่ยแม็กเลยเนี่ยดีก็ตีใหม่หมดเลย
ออกแล้วเนี่ยออก
ตอนแรกมันไม่ออก
ถอดออกมาแล้ว
ใหม่เลย
ยัง ดีซีลแล้วยังน่าจะเพิ่งเปลี่ยนใหม่
แล้วมันไหลได้ไงหรือว่า
มี ตามด ตรงโครเมียมเนี่ยนะ ที่เป็นรอย ก็เลยจะรั่วนิดหน่อยต้องแคลแดมเลยนะ ข่าวกันนะ ใส่ซีลไฮดรอลิก cylinder sealing seal
ใช่ใช่มันมันใช่วันนะ ดูมันลอง ใช่ใช่
ใหม่ก็จะฟิตตั้งหน่อย ฟิตยิ่งดี
กดเข้าไปนะ
โอ้นิดเดียวนิดเดียว
ดึงหน่อยดึงดึงนี่มา
เฮ้ยออกแรงหน่อยสามี
เข้ามา ดึงมาตาม มาตามดึงหน้าตามัน เข้ามา
เชื่อมเรียบร้อยแล้วรู้แล้ว เอาใส่เลย จี้น็อตจี้ซะหน่อยนะ
ตรง
มันหลุดเนี่ย สำหรับ cylinder ตัวนี้โอ้โหใช้กันเป็นเวลาอาทิตย์เลยในการซ่อมทำนะ ขลุกขลักนิดหน่อยนะ แต่เราก็ทำได้นะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบมิลนะ
หัวนี่ขึ้นอีกเหรอ
ใหญ่
มันจะมันจะสุดแล้วนะ
ยาวประมาณเมตรยี่สิบอะ
เอาเรียงนี้ออก
หนักประมาณห้าร้อยกิโลตอนนี้นะ
เรียงนี้ออก แล้วจับวางก่อนสามีแล้วก็เอาล็อกตรงไอ้แต่งแต่งท้ายเอาสามีสามี
ได้ผมต้องดึงขึ้นไปเลยพี่
ต้องดึงขึ้นไปอะ
ต้องดึงหัวดึงหัวขึ้นเลย
ปัก ชาพื้นฐานของชาวเรือนะ สอนนะ ต่อรุ่นสู่รุ่นเลย กำลังตรวจเช็คสภาพ บันไดนำร่องนะ ยาวกี่เมตรสามโม ตามความยาวตามความสูงของเรือนะ เรารีไฟไว้นะ ประมาณยี่สิบ เมตรได้นะ ความพร้อมซ่อม บันไดทุกตัวก็ต้องมี cer ครับมี cer certificate รับรองนะ Pilot Ladder ตัวตอนนี้ ค่อนข้างจะ strict อยู่นะสำหรับบันไดนำร่องนะ Pilot Ladder เจ้าหน้าที่เขาก็มาตรวจตรวจสภาพ ขาด สภาพพร้อมใช้งานไหมบางที สภาพไม่พร้อมใช้งานนำร่องมีสิทธิ์ที่จะ ไม่ขึ้นเรือเราได้นะ เราก็ต้อง เตรียม ความพร้อมไว้สำหรับท่าต่อไปนะ แสงแรกแห่งวันครับ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคมนะ กลางมหาสมุทรแอตแลนติกอะ อากาศเย็นมากเลยครับตอนนี้ จากที่ วันที่แล้วเนี่ยสองวันที่แล้วนี่ร้อนแบบร้อนมากอะ แล้วก็ มาวันนี้อากาศเปลี่ยนไวมากครับเย็นนะ อากาศเย็นน้ำทะเลจาก สามสิบ ลดวูบลงมาเป็นเหลือ ยี่สิบ ห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาครับตอนนี้นะอุณหภูมิน้ำทะเลนะ เราเหลืออีกประมาณ ห้า วันนะ จะถึงที่พอร์ต อาวิเลสที่ ประเทศสเปนนะ อันนี้ แปดโมงแล้ว ตะวันกำลังโผล่นะครับ เราก็จะอัปเกรด condition เรือเรา ครับอันนี้ นะทั้ง machinery ทั้ง บน deck paint deck paint work นี่นะครับนะ เรา จะเช้าหน่อยอะเพราะว่า เวลามันเปลี่ยนต่างกันเยอะนะ
จิกเข้าไปอีกอัน ระวังปลายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหักลงนะ
จะเข้าไป อะไรกายลองดึงเข้ามา
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องโตกว่า
ใส่ก็ใส่อย่างนี้เลยฮะ ทำเป็นคานดึงนะ
ออกตอนทีทีทีก็ มันลงไปทั้งตัวเลยซ้ายขวา
หนักครับหนัก ใช้เครนก็ไม่ได้ต้องทำเป็น เสาตั้งนะดึงใช้ รอกดึงลงไปนะ ยกแล้วก็เสียบลงไป
ออกบอลสีใช่ไหม เออ
มีน้ำหนักถ่วงก็ค่อนข้างจะลงยากง่ายอยู่นะ ถ้าเราได้ไลเมนต์
มันลงไปแล้ว
ครับ
เจมันลงไปนะ
เอากระบอก เอาเอากระบอกลงไปแล้วขันไปเกียร์สองเกียร์เอาลงอัดลง ลงไปแล้วครับ พอพอช้าก่อนเดี๋ยวมันลงแล้วไปไอ้นี่มันไปโดนซีนตัวนี้พอพอพออาสามีพอไป
ไม่ไม่เปิดท้ายมีกระแทกหน่อย
ไม่ใช่มันลงมันลงลงเลยนะ
ใช่ลงเฉยมันไม่ได้เป่า มันไม่ได้เป่า หมูเข้าไหมหมูเข้า
เข้าเดี๋ยวไอ้ไอ้ตรงนี้มันลงไปสุดนี่แล้วมันไปโดนเดียว ส่งไว้ให้หน่อย
Hydraulic cylinder เราก็จัดการเรียบร้อยสองตัวเลยใช้เวลา อาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวเหลือแต่การ เย็บ ต้องรออีกวันสองวันนะเพราะว่าต้องเปิดระวางเลยนะ วางสามกัน ตอนนี้อากาศเย็นเลย มันขึ้นมา ค่อนข้างสูงฮะระดับใกล้ๆกับ เนี่ยข้างบนนี่เลย ตรงนี้อากาศเย็นนะเมื่อคืนนี่หนาวเลยในห้องอ่ะ ทุกอาทิตย์เราก็
ก็ solar center สองครับ
จะมีการ train
ขีดสอง ครับไฟอุปกรณ์ firefighting ของเราเนี่ย
อุปกรณ์ safety อุปกรณ์ emergency
เราจะเก็บอยู่ที่ fire control station
เอฟ เอฟ เอ
ผมตั้งแต่น้องคเดตมาพี่พี่ถามแล้วใช่ไหมว่า firefighting ไอ
แอลเอสเอ by
fire control station อยู่ไหนตอนนี้รู้เองรู้ยัง
ผู้ช่วยต้นเรือ
โอเค ก็คืออยู่นอกตัวเรือนะครับกลับขวาตรง
Third Officer
gangway ฮะ ก็ fire control station นะครับพอเปิดไปในห้องนี้มีอะไรบ้าง นะ นะครับก็คือแยกแบ่งแยกออกเป็นชัดเจนนะครับ อย่างละชุดนะฮะก็คือส่วนมากก็จะเป็น emergency ทีมหนึ่งกับทีมสองนะครับ ก็อย่างละชุด
จากทำสินค้า
ก็
ขนถ่ายสินค้าเสร็จฮะ บน deck เราก็จะ มอมแมมครับมีการโดนกระแทก สีร่อนบ้างอะไรบ้างฮะ พอเวลา จะเข้ามาอีกเมืองท่าหนึ่งฮะ ใช้เวลาช่วงเดินทางแล้วแล้วก็มาอัปเกรดนะ ก่อนที่จะเข้าเมืองท่า บน deck เราก็จะกลับมาสดใสอีกเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้กำลังเคาะสนิมทาสี touch up กันอยู่ ซ่อมทำสีที่มันร่อนมันผุมันพังนะ ทางเรือ สี่ห้าวันเนี่ยจะถึงสเปนนะ เราจะ กลับมาสดใสเหมือนเดิมครับ วันนี้จะพามาดูห้องพยาบาลครับ หรือที่เรือก็เรียก hospital นะ ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะ มีถังออกซิเจนนะมีเตียงคนไข้นะ เหมือนเตียงที่โรงพยาบาลนะครับนี่มียารักษาโรคพื้นฐานครับ อุปกรณ์ทำแผลนะ เรารักษาเบื้องต้นได้ครับ โดยมี Second Officer นะเป็นคนดูแลเนี่ยก็จะมี Certificate มีเครื่องปั๊มหัวใจ มีมีออกซิเจน ก่อนช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆครับปฐมพยาบาลเบื้องต้น ยารักษาโรคที่สามารถที่จะให้กับลูกเรือได้ครับ พวกพาราเซตามอลนะ มีคำชี้แจงครับ มีศูนย์ช่วยเหลือ มีห้องน้ำนะ เวลาเรามีเหตุฉุกเฉินนะครับ มีแบบมีที่ทางเรือที่จะไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่จากเมืองท่าครับ บริษัทเป็น consult กับบริษัทนะ ทางคุณจิ๊บบริษัทแสนสุขอะไรในสักอย่างนี่แหละเขาจะเป็นคนเนี่ยตรงนี้เป็น Seafarer Service เกี่ยวกับการช่วยเหลือทาง Health Mental Health สุขภาพจิตนะ สามารถที่จะโทรไปปรึกษากับทางบริษัท consult ของบริษัทได้นะฮะเนี่ยเราอยู่เรือเราก็ช่วยเหลือกันเท่าที่ทำได้ครับนะ ถ้าเราเหนือความสามารถของเราก็จะติดต่อคุยกับทางออฟฟิศนะ เขามีทางคุณหมอนะจากโรงพยาบาลเขาจะช่วย ในการช่วยเหลือให้เราปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ครับเนี่ยห้องน้ำห้องน้ำก็จะถูกน้ำระบายน้ำตรงนี้ต้องผ่านการบำบัดนะฮะก่อนจะทิ้งออกนอกตัวเรือนะไม่ไม่ไปรวมกับส่วนรวมของ แอคคอมแล้วเนี่ย ห้องขนาด ห้าคูณห้าเมตรครับตรงนี้ สะพานเดินเรือครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะ วันที่สามสิบสิงหาคมนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเราอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกเลย นะ ระหว่างอเมริกากับยุโรป เรา จะถึงที่ สเปนวันที่ห้า September เวลาห้านาฬิกานะ ตอนนี้ speed สิบเอ็ดน็อตนะ เราวิ่งมาได้กี่ไมล์แล้วต้นสามโบเนี่ย
ตอนนี้ประมาณสองพันกว่าไมล์แล้วครับ
อ่า
สองพันเก้า
สองพันเก้าร้อยไมล์แล้วเหลืออีก ประมาณพันกว่าไมล์สองพันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ได้ฮะ กลางแอตแลนติกตอนเหนือเลยครับตอนนี้อากาศเย็นแล้วนะ เนี่ย
เราขึ้นมาแรดสูงนั่นเรียกว่าแรดสูง <laughs> Great Circle ใช่ครับ
ใช่ Great Circle วัน เย็นๆนะอากาศเย็นๆแน่นอนสบายนะ อันนี้สิ้นเดือนแล้ว <laughs> เงินเดือนเข้าแล้วนะตอนเรือตอนสามโบ
ครับผม
เป็นไง การเงิน <laughs> นะครับ อากาศตอนเย็นๆนะตอนนี้สองทุ่มกว่าๆแล้วนะ ตะวันก็กำลังจะตกดินเนี่ย บรรยากาศ สบายสบาย วันเสาร์ได้วันนี้ นะ เงินเดือนก็เข้าแล้ว เอฟ ซี หลายคนถามมาว่า คนอยู่เรือนี่เงินเดือนกันเท่าไหร่ <laughs> ต้องบอกว่ามันมีหลายตำแหน่งนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่งสูงนะ ตันต้นกล chief engineer ก็ ตั้งแต่สองแสนห้าถึงสามแสนนะแล้วแต่อายุงานนะ ก็ไล่ลงมาถึงระดับล่าง ก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทต่อเดือนนะ ซัมโบ
ครับผม
เดือนเท่าไหร่ครับ
สองพันนิดๆครับ
<laughs> อ่าเนี่ยสองพัน ยู เอส ดอลลาร์นะ อยู่มาอ่าประมาณนัก เจ็ดสิบ แปดสิบเคฮะโอ้อายุประมาณนี้นะยังไม่ถึงสามสิบเลยฮะเนี่ยอายุ <laughs> เงินขนาดนี้ยังเงินไปไปไหนตอนถามโอ
เก็บครับเก็บ
<laughs> อายุน้อยร้อยล้านเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นนะนะ เนี่ย อากาศเย็นๆตอน เหลืออีกประมาณสี่ห้าวันนะแล้วก็ถึงที่สเปนแล้วนะ เมื่อตอนเย็นๆนี่คลื่นค่อนข้างโยกแรงนะ คลื่นใต้น้ำ swell ใช่ไหม
ใช่ครับ swell
ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วฮะเนี่ย
ลมเบาก็จริงครับแต่ swell swell
ใช่
swell swell สูง
ตอนนี้เงียบเริ่มเงียบแล้วฮะ อากาศเย็นๆ เรา วันนี้วันเสาร์ครับวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะให้ลูกเรือเราหยุดนะ เพื่อพักผ่อนนะเตรียมเรือเข้าท่านะ เด็กเราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆฮะ พอถึง port หน้า พื้น deck เราก็จะมาสดใสเหมือนเดิมครับ <laughs> ช่วงนี้ อากาศ เริ่มดีขึ้นมาแล้ว พายุพายุก็ไม่มีแล้ว บ้านเราก็วุ่นวายกันหน่อยฮะการมุงการเมืองการวัดการวาโอ้ ทำใจให้ร่มๆกันเดี๋ยวก็ผ่านกันไปได้ฮะ
ที่แล้วแล้วเขาไม่ทำ
ของหมดครับช่วงนี้ ของหมดก็ ใฝ่หาสุขภาพมาออกกำลังกายกันเนี่ยนะดูมุมกาแฟของสะพานเดินเรือสักหน่อยครับโอ้ของขบเคี้ยวเยอะแยะเลยอันนี้ <laughs> กาแฟกาแฟฮะเนี่ย ชา อาหารขบเคี้ยวเม็ดทานตะวันนะนี่ เรา พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ มุมเล็กๆนะ ที่แสนจะอบอุ่นนะ <laughs> เดี๋ยวพามาดูห้องซักผ้าของลูกเรือเราหน่อยเนี่ย มีห้องซักผ้าสำหรับซักชุดสกปรกนะชุดทำงานนะครับ มีอยู่ ระบบอัตโนมัติมีอยู่สองถังนะ ก็ พอนะฮะช่วย ช่วยกันรักษานะ ซักเนี่ยเขาบอก ชุดหมีซักชุดละครั้งละหนึ่งชุดนะ มีอยู่สองถังนะเนี่ย สำหรับ เสื้อผ้าชุดลำลองชุดสะอาดก็มีอยู่ สองถังเหมือนกันนะ สามถังดินี่เรา ตัว เปิดหน้า นะ แล้วก็มี เตาอบนะตู้อบ สองถังนะ สำหรับ อบผ้านะ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับอบผ้านี่นะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็แห้งแล้ว ส่วนอันนี้ก็ เป็นราวตากผ้านะ ที่สำหรับใครไม่ต้องการที่จะอบก็เนี่ย อบไปนานๆนะเสื้อผ้าพวกนี้มันจะมันจะหดนะ <laughs> จาก เอ็กซ์ แอล ก็จะเหลือประมาณเบอร์ L นะ ไปมาๆต้องอยู่เรือนี่ต้อง เนี่ยมันซักบ่อยฮะ จาก สอง เอ็กซ์ แอล ก็จะเหลือประมาณเบอร์ L นะ <laughs> ซักแล้วก็อบมันจะหดไปเรื่อยๆฮะ เออ แล้วพอซักกันอยู่ฮะ ก็มีอายุการใช้งานก็ประมาณปีหนึ่งฮะก็โอเคแล้วเนี่ยเพราะว่ามันหลายมือนะ เราก็ทยอยเปลี่ยนกันเนี่ยนี่ก็เตรียมไว้ เครื่องซักผ้า เป็นสแปร์ไว้ฮะนี่